สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยายนค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกายนบ้าง อาจารย์พิมพ์ยูนิคอร์นจะมาบอก
ค่ะ แหม คุณขา ดิฉันก็อยากจะสดใสบ้างสิคะ
ค่ะ
ตามภาษาคนดวงดีนะคะคุณ
ค่ะค่ะ
ต้องบอกว่าสิงห์
ทำไมทำเสียงดุจัง
นะ มีแต่คนบอกว่าขู่จนสิงห์จะกลายเป็นแมวอยู่แล้วอาจารย์คือจะบอกว่าเราดีใจกับเขานะสิงห์อ่ะเราดีใจตรงที่เขาเองเนี่ยเป็นคนดวงดีขึ้นมา
อืม ค่ะ
เป็นคนดวงดี 2020 ขึ้นมาต่อ 21 ต่อ 22 ด้วยสิงห์เนี่ย ถ้าเขาเรียก
ทำไมต้องมีท่าด้วย
ก็มีไง เพราะว่าสิงห์เขาเป็นคน
คุณจะขู่อะไรกัน
ไม่ได้ขู่แต่เขาเป็นคนเขาเรียกว่าอะไร เสียเงินไม่ว่า
เสียหน้าไม่ได้
เออฮะ แล้วเวลาดวงดีน่ะ งานก็ดีใช่ไหมเงินก็มีใช่ไหมแล้วยังไง
อือฮึ ค่ะ อยากจ่าย
หมด จบไหม
<laughs>
เราก็เลยต้องบอกว่าสิงห์จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคุณ
ต้องเตือนหน่อยใช่ไหมอืม
คือคุณเป็นคนดวงดีอะเวลาดีเนี่ยมันดีทุกเรื่องสังเกตเวลาคนดวงดีดีทุกเรื่อง
ค่ะ
ยิ่งทำยิ่งดีนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่เขาเองเรียกได้ว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบอยู่อิสระ
อืม
เวลามีอะไรเข้ามาแบบบังคับเขาให้เขาต้องทำเนี่ยเขาจะรู้สึกอึดอัด
ค่ะ
เราถึงบอกว่ายิ่งดวงดียิ่งต้องทำยิ่งดวงดีพอยิ่งทำมันก็ยิ่งมี
อืม
พอยิ่งมีไม่ใช่ยิ่งใช้ ยิ่งมีต้องยิ่งเก็บคุณ ถ้ายิ่งใช้มันก็หมด
อืม
จังหวะดวงดีมันก็หมดไป เราถึงจะพูดเป็นในๆว่าเอ้ยสิงห์คุณต้องอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้น
ใช้ก็ได้แต่เก็บบ้าง
ใช่ แล้วจะบอกว่าเดือนนี้ต้องไม้เรียวแล้ว
อืม <laughs>
<laughs> เดือนนี้ต้องไม้เรียวแล้วสิงห์ เพราะว่าเนี่ยดูสิ
ค่ะ
เปิดมาเนี่ย ดาวศุกร์กับดาวพุธมาอยู่ในเรือนการเงิน คู่เนี่ยลื่นไหลดีมาก มาอยู่ในเรือนการเงิน
อืม
เงินหมดหรือยังอะ
อืม
<laughs> ต้องถามก่อนเลยเงินหมดหรือยังเปิดขึ้นมาเนี่ย แต่พอหมดแล้วก็มีมีแล้วก็หมด
อืม
แต่ไอ้ที่มันออกไปเราอยากให้เก็บช่องเล็กๆช่องเล็กๆไว้บ้าง
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะเวลาไม่มี หรือเวลาที่เหลือน้อยยังได้เอาออกมาใช้
อืม ค่ะ
แต่เดือนนี้ต้องใช้ไม้เรียวจริงๆ คุณอ้อยเพราะเป็นเดือนพันธุ
อืม ต้องกำชับหน่อยนะ
เป็นเดือนพันธุ
อืม
<laughs> ต้องมีนี่ด้วยนะ เพราะพันธุเนี่ยเข้าไปในเรื่องอะไรทรัพย์สิน ทรัพย์สิน สิ่งบางคนรู้สึกมีเงินแล้ว
ค่ะ
อยากจัดรถ อยากจัดบ้าน อยากจัดอะไรก็ได้
ทรัพย์สินที่ต้องใช้เงินทองเยอะๆซื้อซะด้วย
รู้สึกว่าอยากเปย์ตัวเอง ฉันโอ้โหไม่รู้ว่าตอนนี้อยากเปลี่ยนรถ
อืม ค่ะ
มีเงินแล้วนี่ อยากเปลี่ยนรถ อยากทำบ้าน
อืม
อยากสร้างอะไรแบบที่เรียกได้ว่าเป็นความเขาเรียกว่าความสบายใจ
ค่ะ
อยากนี้ตัวเองขึ้นมาแล้วว่าฉันอยากได้นู่นได้นี่ได้นั่นได้อะไรก็แล้วแต่ แต่พิมพ์ก็จะบอกว่า ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนอะไรใครก็จัดเถอะค่ะ
อืม ค่ะ
จัดแล้วคุณจะได้มีกำลังภายในว่าเฮ้ยฉันน่ะจัดแล้วนะเพราะฉะนั้นล่อยหล่อแล้วฉันต้องหาเพิ่ม
อืม
แล้วมันได้ทรัพย์สินขึ้นมาแต่ถ้ามันทำแล้วมันเดือดร้อนอย่าพึ่งเลยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแล้วแก้ปัญหาที่มันมีไว้ก่อนดีกว่า
ถ้ามีอยู่บ้างก็อยากจะให้ทำมันเป็นแรงจูงใจก็ไม่เป็นไรอืม
ก็ ดีนะเขาจะได้ทำงานมากขึ้นไงนะคุณออยเขาจะได้ทำงานมากขึ้นรู้สึกว่าอยากจะทำอยากจะอะไรไม่อยากจะนอนและอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะค่ะ แต่ไม่ต้องถึงกับกู้หนี้ยืมสินใครมาเพื่อที่จะมาจับจ่ายตรงนี้ขนาดนั้น
ใช่ ใช่ เนี่ยถึงบอกว่าเดือนนี้อาจจะต้องใช้ไม้เรียวกับเขานิดนึงนะเรามาเริ่มกันในวันที่4พฤศจิกา
ค่ะ ค่ะ
4พฤศจิกาค่ะคุณขาดาวการเงินยกเข้าสหัชชะ
อืม
นี่การเงินเนี่ยเข้าสหัชชะ
อืม
ติดต่อตอนนี้
อืม
มีเงินเข้ามาเยอะมาก
ค่ะ
แล้วตัวเขาเองกลับกันนะ ไปออกสังคมตอนนี้ก็จ่ายเงินเยอะเหมือนกันเนี่ยคุณอ้อยถึงบอกว่าถึงได้
ก็จ่ายเยอะมาก ค่ะ
กระสิ่งมาก
แกใช้เงินรักษาหน้าตาด้วยไงบางที
ถึงบอกว่าเวลาที่เราจะดูอะไรก็แล้วแต่เราต้องดูก่อนว่าเอ้ยเขาเป็นยังไงเห็นไหม
<laughs> อืม
ในบรรดาเนี่ยเห็นไหมหน้าเขาใหญ่สุดเลยคุณอ้อย
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นหน้าเขาใหญ่สุดเลยใหญ่กว่าเพื่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอการเงินเข้าสหัชชะ
ใช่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 
เราได้เงินจากการติดต่อมาแต่เราก็เสียเงินในการออกสังคมเหมือนกันเพราะฉะนั้นให้มันพอประมาณ
ภาษีสังคม
ให้พอประมาณเพราะจริงๆแล้วถามว่าดีไหมกับการเข้าสังคมของคุณในตอนนี้พิมพ์บอกว่าดีนะดีมากเพราะคุณยิ่งรู้จักคนเยอะมันทำให้คุณมีรายได้เยอะมันทำให้คุณได้อะไรดีๆเข้ามาเยอะมันอาจจะต่อยอดไปใช่แต่ให้พอประมาณสิงนะเพราะคุณเป็นคนหน้าใหญ่อยู่แล้ว
ค่ะ อืม ต่อยอดได้ด้วยอืม ค่ะ อืม
นะอย่าให้มันเกินงามนะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วพอมาวันที่14พฤศจิกายนนะคะดาวพฤหัสค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอริ ต้องบอกว่าจริงๆตอนนี้นะเรือนอริของคุณมีดาวเกตอยู่คือจริงๆคุณร้อนรนอยู่แล้วในเรื่องของการทำอะไรก็แล้วแต่เพราะเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง
ค่ะ อืม
สิงห์เนี่ยเขาเป็นเจ้าป่าความรับผิดชอบต้องให้เขาเป็นที่หนึ่ง
ค่ะ อืม
แต่พอดาวพฤหัสเข้าไปปุ๊บทำให้ตัวเขาเองเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยความรับผิดชอบนั้นอ่ะมันยิ่งมีขึ้นมาอีกทำให้โอ้โหฮึดเลยคราวนี้หน้าใหญ่ด้วยโอ้โห
อืม อืม
power มาเต็มสิเพราะฉะนั้นความเป็นเจ้าป่าก็ตอนนี้ก็เริ่มกลางเริ่มแบบมีเขาเรียกว่าปุตตะคือจิตใจลึกๆไปในเรื่องที่เกี่ยวกับความรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบเต็มมาก
อืม อืม อืม
แล้วจะบอกว่าการงานเขาเนี่ยนะการงานเขามีราหูทับอยู่
อืม
ส่งผลทำให้ตอนนี้การงานเขาลุ่มหลงมัวเมาไปในเรื่องการงานเพราะฉะนั้นพอรับผิดชอบมาคู่กันอย่างนี้คือเขาเป็นพระเอกมากในช่วงนี้ต้องบอกว่าการงานเขาคือแน่นมากแล้วเขาไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลย
ค่ะ คือตอนนี้แกใจถึงพึ่งได้ไงใครๆก็พึ่งแกแล้วพึ่งได้
ใช่ พึ่งได้พึ่งจะได้เนี่ยแหละวันนี้
อืม <laughs>
<laughs> ต้องบอกว่าพึ่งจะได้เลยนะเพราะว่าจะบอกว่าเนี่ยพอ 9 อยู่
ที่ผ่านมาก็อาจจะพึ่งยากหน่อยตอนนี้พึ่งได้ไง
ได้บ้างไม่ได้บ้างแหละ
อืม
9อยู่ดวงเดียวเนี่ยยังไม่เท่าไหร่พอ5เข้าไปอยู่95เนี่ย95เนี่ยเขาเป็นเรียกได้ว่าเป็นคู่ส่งเสริมพอไปอุดในเรือนอริปุ๊บเนี่ยคราวนี้พึ่งได้จริงๆ
อืม ค่ะ
ทำให้ตัวเขาการงานเริ่มคลี่คลายเริ่มดีขึ้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วพอมาวันที่16พฤศจิกาดาวอาทิตย์นะยกเข้ามาอยู่ในเรือนพันธุ
ค่ะ อือฮึ
นี่ดาวประจำตัว ไปอยู่พันธุ
ค่ะ
เนี่ยแหละต้องใช้ไม้เรียวกันตรงนี้แหละเพราะว่าตัวเองไปอยู่กับทรัพย์สิน
<laughs> ค่ะ
ไปมองไปส่องไปอะไรไว้ในตอนนี้อุ้ยดิ้นร้อนร้อนร้อนแล้วคุณอ้อยร้อนแล้วเริ่มแบบดิ๊กดิ๊กดิ๊กเริ่มร้อนแล้ว
อยากไปหมด อืม อืม
เริ่มแบบอยากจะได้อยากจะอะไรอย่างที่บอกต้นเรื่องว่าถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะเอาไปเถอะ
อืม ก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าคุณรับผิดชอบดีขนาดนี้คือคู่นี้มาทำให้ตัวคุณเองอ่ะมีเขาเรียกว่ามีสิ่งดีๆความรับผิดชอบอะไร
อืม ค่ะ
คือแน่นขนาดเราพึ่งได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ถ้ามันเป็นกำลังใจทำให้
อือฮึ
ฉันได้ขับรถป้ายแดงหรือฉันได้แบบมีอะไรใหม่
เป็นรางวัลชีวิตอะไรก็ไม่เป็นไร
แล้วไม่ได้เดือดร้อนใคร
ค่ะ
ก็จัดเถอะค่ะอันเนี้ยเราให้
ค่ะ อืม
<laughs> นะเอาไปเลยนะคะ
อนุญาต
อนุญาตโอเคนะ
อืม
<laughs> แล้วพอมาวันที่18พฤศจิกา
ค่ะ
ดาวศุกร์ค่ะคุณขา
ค่ะ
ดาวการงานแล้วดาวสหัสช้าเข้ามาเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นนี่ไง
อืม
ได้ของใหม่และไปอวดซะหน่อย
อืม
<laughs> เริ่มออกสังคมเยอะขึ้นไปเกี่ยวกับเรื่องการงาน
ค่ะ
เท่ากับตอนนี้คือการติดต่อของคุณน่ะเรียกได้ว่าดีมากชนะเลิศสหัสช้าคุณดีมากเพื่อนรอบข้างคุณดีหมดเพราะว่าเหมือนกับตัวคุณอย่างที่บอกไงว่า
อืม
ในการออกสังคมพิมพ์ก็เห็นด้วยเพราะออกสังคมแล้วมันมีสิ่งดีๆตามมาเนี่ยอย่างวันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
สหัสชะมาเป็นเกษตรสิ่งดีๆตามมาแหละเห็นไหมตามมาเนี่ยณที่นี้ชนิดว่าคุณอาจจะอยากได้งานเพิ่มอยากได้งานใหม่อยากได้งานเขาเรียกว่างานพิเศษหรืออะไรคือคุณก็ได้หมดอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแถมสหัสชะนี่ไปในเรื่องของเพื่อนที่ทำงานด้วยนะคือตอนนี้คุณอาจจะปลายปีอยากจะทำผลงานอยากจะทำอะไรเพื่อนก็ช่วย
อืม
หัวหน้าก็รักใครๆก็เอ็นดูคือแบบคือสิงห์
มีคนสนับสนุน
ใช่เรียกได้ว่าสิงห์อ่ะเขา popular
อืม ช่วยเหลือแบ่ง นะคะ
เขาดีขึ้นมาเนี่ยพอเขาใจถึงทุกคนก็มาพึ่งเขาปุ๊บเขามีออร่าขึ้นมาปุ๊บสหัชชะอะไรเพื่อนเขาดีหมดการงานก็แน่นขนาดดีไปหมดคือเรียกได้ว่าเขาเป็นคนดวงดีขึ้นมาเลยอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแล้วพอมาวันที่24พฤศจิกาดาวเกตยกเข้ามาอยู่ในเรือนปุตะ
อือฮึ ค่ะ
มีความคิดริเริ่มใหม่อีกแล้ว
อืม
ความคิดเจ้าไม่หยุดนิ่งจริงๆเรียกได้ว่าความคิดเขามาตลอดเวลา
อืม ค่ะ
แต่สิ่งเนี้ยเขาดีนะคุณอ้อยเหมือนกับเขาไม่เคยหยุดนิ่งกับอะไรเหมือนชีวิตเขาจะไม่หยุดเลยอ่ะเขาจะ alert ตลอดเวลาถ้าเขามีงานประจำอย่างหนึ่งเขาจะรู้สึกว่างานประจำมันน้อยหน่อยเขาจะเอาไอ้นี่ทำไอ้นู่นทำไอ้นั่นตลอดเวลา
ค่ะ เป็นคนธาตุไฟไง อืม
เขาจะเป็นคนที่
ไฟแรง
แรงมาก
และยังดาวประจำตัวก็คือดาวอาทิตย์ด้วย
โอ้ยร้อนรนเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาเป็นคน
<laughs>
alert มากเขาจะไม่หยุดนิ่งไม่ทำอะไรถึงแม้บางทีอาจจะเห็นเขาอยู่นิ่งๆแต่ใจเขานี่ลุ่มๆแล้วนะแล้วความคิดนี่กระจายต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีมากนะแล้วพอมาวันที่25พฤศจิกา
ค่ะ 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 ค่ะ
ดาวพุธค่ะ เนี่ยไม่รู้จะได้เงินหรือเสียเงินนะไปอยู่ในเรือนพันธุ
อืม อืม
ดาวการเงินไปอยู่ในเรือนพันธุสัมพันธ์กับลาภะลาผล
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้แหละจัดไปแล้วนี่
ค่ะ
อาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วมีความมั่นคงด้วยถึงบอกว่าสิงห์บางคนที่เขามีในเรื่องของทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นทรัพย์สินนั้นหรือความมั่นคงนั้นๆต่อยอดทำให้เขามีอีก
ค่ะ อืม
คือคนดวงดีอ่ะคุณน้อยพอเขามีหนึ่งเขาก็จะมีอีกมีอีกมีอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะพอมีปุ๊บฮึด
อืม
อยากทำริเริ่มใหม่รายได้ใหม่ความรับผิดชอบมาเต็มรู้สึกเพื่อนก็ช่วยใครๆก็ช่วยหัวหน้าก็รักใครก็รักไปคุยงานกับใครอะไรได้หมดรู้สึกตอนนี้การงานเริ่มขยับขยาย
อืม อืม
องค์กรเริ่มใหญ่ขึ้นหรืออะไรยิ่งเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะเริ่มรู้สึกว่าตอนนี้องค์กรเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหรือมีรากฐานที่ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ลูกค้าก็เริ่มติดแล้วแหละลูกค้าเริ่มติดเริ่มชอบเริ่มอะไรบอกต่อหรืออะไรยังไงรู้สึกชีวิตเขาดีขึ้น
ทำอะไรก็สนุกตอนนี้ อืม ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าทุกอย่างเขาดีขึ้นหมดพอมองเรื่องคู่
อืม
ตอนนี้ดาวคู่ก็ไปอยู่ในเรือนการงาน
ค่ะ
ถึงบอกว่าเราไม่ได้ขู่นะ เราไม่ได้ขู่นะแต่เราจะพูดตามดวงดาวว่าคุณดาวคู่ไปอยู่ในเรือนการงานแล้วตอนนี้คืองานเจ้าดีมาก
<laughs> อืม
ถ้าเจ้ามีปัญหากับคู่ การงานก็จะแย่ลงส่งผลทำให้อะไรการติดต่อก็จะแย่ตามส่งผลทำให้ต่างๆนานาที่เจ้าสร้างไว้ มันก็จะดิ่งลง
มีคนถามว่าคุณมีคู่อยู่สิงห์เหรอ
ไม่มีมาเหรอเราคบไปโหเราคบทุกลัคนา
<laughs> ทำไมเสียงสูงเออ
แล้วไม่มี
<laughs>
แล้วเราบอกว่าสิงห์มีเรื่องคู่นี่แหละที่เราหนักใจกับคุณเพราะอะไรเพราะถ้าคุณคบซ้อน
อื
นั่นหมายถึงการติดต่อ
ม ค่ะ
คุณออยการติดต่อคุณเนี่ยมันก็จะเรียกว่าไม่โปร่งใสหรือแบบมีการติดขัดเพราะว่าคุณคบซ้อน
อืม ค่ะ
คือทุกอย่างอะดวงดาวเนี่ยเขาชิ่งหมดเลยนะเราต้องบอกว่า
คือมันสัมพันธ์กันถ้าอันนึงไม่ดีมันก็จะนำพาอันอื่นไม่ดีไปด้วย
ใช่ เนี่ย ขอแค่นี้เดียวแหละ
อืม
ให้กันไม่ได้ให้มันรู้ไปเนี่ยได้อะไรใหม่ๆแล้วเนี่ยเห็นไหมแล้วคุยกันมาตั้งแต่ต้นปีจนวันนี้นะคุณอ้อยเขามีความสำเร็จมากอะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงบอกว่าสิงห์เนี่ย
เก็บรักษาไว้
ดวง เขาเปลี่ยน
ถนอมน้ำใจคู่ไว้
เขาเปลี่ยนชนิดที่ว่าพลิกเลยนะคุณอ้อยดวงเขาแบบเปลี่ยนมาก
อืม ไม่ต้องดูไปไกลหรอกลองดูปีที่แล้วกับปีนี้มันต่างกันขนาดไหนใช่ไหมคะ
นะลองดูนะคะ
อืม
ซึ่งตรงกับไพ่ยิปซีเลยค่ะเปิดมาเขาเป็น
ค่ะ
The Emperor ราชาในราชาเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยเขาเป็นพระมา2 เดือนแล้วเดือนนี้เขาเป็นราชาแล้วเขามีความยิ่งใหญ่มาเต็มอยากออกสังคมจ๋าแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วมากับ8 ดาบคือยังไงงานก็ยังหนักอยู่อึดอัดนะ
ค่ะ
แล้วการงานเขาเป็นอะไร4 ดาบเห็นไหมอึดอัดมากแล้วมากับ8 ถ้วยคืองานอะทับตัวเลยแหละ
อืม ค่ะ
แล้วก็เนี่ยการเงินเห็นไหมมากับ1 ดาบคือเงินอะเขามีสิ่งดีๆเข้ามานะ
อืม
แล้วก็มากับราชินีไม้เท้าคืออย่างที่บอกว่ารายจ่ายก็เยอะแต่รายได้ใหญ่กว่า
ค่ะ เยอะ
ใหญ่กว่าใช่เยอะกว่าด้วยนะแล้วความรักเนี่ยเห็นไหม
เยอะกว่า อืม อืม
เป็นเด็กถือเหรียญกับ2ไม้เท้าเนี่ย2ไม้เท้าเข้าไปในเรื่องเกี่ยวกับการงานอีกถ้าคุณมีปัญหากับคู่นะย้อนกลับไปการงานคุณก็จะแย่ลง
ค่ะ อืม อืม
บทสรุปเนี่ยจาก The Emperor นี่มาเป็น The Sun เลยนะ แล้วคุณจะไม่ดวงดีได้ยังไงนะ
ค่ะ
แล้วมากับราชาไม้เท้า
อืม
คือยิ่งใหญ่มากในเรื่องการงาน
อืม ค่ะ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร
ใช่
สิงห์นี่เอง
ราชสีห์อย่างคุณ
<laughs>
นะ
ค่ะ
รักษาเงินให้ถึงเดือนหน้า <laughs> นะจ๊ะ
<laughs> เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
<laughs> จ้า
ส วัสดีค่ะ
ค่ะ คุณอ้อยเนี่ยพิมพ์จะมาบอกเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
สิทธิพิเศษเลยนะสำหรับคนที่เขาสั่งเข็มทิศดวงชะตากับพิมพ์ไปแล้วเนี่ยนะคนที่ได้รับไปแล้วเนี่ยพิมพ์ให้สิทธิพิเศษตรงนี้เลยว่าได้รับไปแล้วเนี่ยติดต่อกลับมาเลยค่ะมีการปรึกษากันเป็นการส่วนตัว
ค่ะ คือบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่านอกจากจะได้เข็มทิศดวงชะตานี้แล้ว
ค่ะ
อาจารย์พิมพ์ก็จะดูดวงให้ฟรีด้วย
ใช่เพราะว่า
แบบ ได้คุยกันเลยใช่ไหม
ได้คุยเลยแหละเราคบกันมาแล้ว
คุยสายกันไปเลยนะ
เราคบกันมานานแล้ววันนี้เราจะได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลยว่าคุณตอนนี้ทำอะไรที่ไหนอย่างไรเราจะมาแก้ปัญหากันนอกจากคุณจะได้เข็มทิศดวงชะตาปี64ไปแล้วเนี่ยเราจะมาคุยกันเพื่อทำความรู้จักกันเป็นการส่วนตัว
อ่า ค่ะ คุ้มค่ามาก
ใช่
เพราะฉะนั้นนอกจากจะได้เข็มทิศตรงนี้ไปแล้วคือเราจะดูทั้งปีแล้วว่าแต่ละเดือนเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อือฮึ
ก็ยังจะคุยกับคุณพิมพ์ได้อีก
ใช่ค่ะ
หนึ่งครั้ง
ใช่แล้ว
ดูดวงแบบส่วนตัวให้ฟรีอีกหนึ่งครั้ง
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
แล้วอย่างนี้คุณอ้อยเรามีการเขาเรียกว่า
ค่ะ
connect กันตรงนี้ก็คือติดต่อกันเป็นการส่วนตัวในระยะเวลา1ปีคุณมีคำถามอะไรคุณถามมาได้เพราะอะไรเพราะพิมพ์เนี่ยพิมพ์ถึงพูดว่าเราเนี่ยมีเข็มที่ดวงชะตาแล้วแต่ในระยะเวลาที่เราเดินในระยะเวลาที่เราทำหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ อืม
มันจะมีช่วงที่บวกกับลบ
ค่ะ
ช่วงที่ลบเนี่ยเขาอาจจะยังต้องการที่ปรึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเราคบกันเนี่ยเราคบกันแล้วเราต้องรู้จักกันให้นาน
บางทีเดินไปถึงทางแยกไม่รู้จะเลี้ยวไปทางซ้ายหรือเลี้ยวไปทางขวา
ๆอ่าฮะ
โอเค ดูดวงส่วนตัวกันไปแล้วทีนึง แล้วหลังจากนั้นมีคำถามไลน์เข้ามาถามได้
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
โอเค ก็ดีมาก
ใช่ค่ะอันนี้ก็เลยมาบอกข่าวไว้ว่า
อืม
เป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ปัจจุบันนี้มีคนสั่งเข้ามาเยอะมากแล้วได้รับไปแล้วเยอะมากแล้วโทรติดต่อเข้ามาแล้วเยอะมากเช่นกัน
ค่ะ อ๋อ
นะ
อันนี้คือเรายังไม่เคยบอก เราก็จะได้บอกคน่ทางบ้านด้วยว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะ
ใช ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค อ้อยมีฝาก2เรื่อง
ค่ะ
คือฝากเรื่องสลิมมีของอ้อย ก็คือถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ @slimmeThailand
ค่ะ
สำหรับคนที่อยากจะมีสุขภาพดีต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
แล้วก็คนที่อยากจะลดน้ำหนักแบบสบายๆ ลดครั้งสุดท้ายบายอ้อย
อือหือ
สลิมมีช่วยคุณได้จริงๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ที่อ้อยจะกลับมาบูมของอ้อยกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็คือช่อง Rita Star Connect ค่ะ
ค่ะ
YouTube Channel ช่อง Rita Search คำว่า Rita Star Connect เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้
ค่ะ
Rita Star Connect คืออะไร จะเป็นศาสตร์อ่านดวงดาวแบบโหราศาสตร์แบบร่วมสมัยค่ะ
ค่ะ
คือจะเอามารวมกันหมดเลยทั้งแบบตะวันตกแบบไทยแบบยูเรเนียนแบบจีนแบบอินเดีย แบบทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเอามาเป็นแบบร่วมสมัยจะทำให้คุณได้รู้แบบลึกลงไปแบบ deep มากขึ้น แล้วก็คือจะใช้เวลาที่เป็นเวลา
Okay.
universal คือณเวลาที่ดูอยู่หรือว่าณเวลาที่คุณเกิดเป็นเวลาไหนดวงดาวอันไหนทำมุมอะไรของคุณบ้างองศาที่เท่าไหร่บ้างเป็นแบบลงลึกแบบละเอียดเลยค่ะ
ค่ะ
หักแกนโลกเอียงด้วย
อืมค่ะ
นะคะลองเข้าไปดูที่ Rita Star Connect ค่ะอ้อยจะเริ่มลงคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็วันนี้ก็มีแค่นี้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่จะฝากไว้
ค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ